จ่าตุ่มช่างมีดอุทัยสนิทกันดีเลยครับจ่าตุ่มแต่ว่าจ่าตุ่มเสียชีวิตไปแล้วนะครับ สมัยก่อนที่รู้จักกันเนี่ยผมยังเป็นเสมียนอำเภออยู่นะครับที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทจ่าตุ่มก็ยังเป็นพลตำรวจอยู่นะครับ และจ่าตุ่มนี่จะชอบ เข้าป่าประจำเลยนะครับเป็นพรานนะฮะ แล้วมันก็จะมีมีดมันอยู่อันหนึ่งมีดเดินป่าคือตชด.เขาจะมีดเดินป่าของผมเข้าป่าใหม่ๆก็จะเป็นมีดเหน็บนะครับ จ่าตุ่มเขาเลยมาหัดเอาเหล็กแหนบตีมีดเองอะไรเอง แล้วเขาเป็นคนอารมณ์ศิลปินครับ เป็นคนอารมณ์ศิลปินนะครับแล้วก็ไป เมื่อก่อนตำราเกี่ยวกับมีดเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต้องเอามา แปลนะครับเอามาแปล เวลาแปลเราไม่เป็นเราก็จะเปิด dictionary เอาเปิด dictionary เอาว่าอะไรผมก็ไปช่วยจ่าตุ่มแปลครับนะฮะ แล้วเขาก็ทำมีดเองนะครับ เข้าเตาเองตีเองนะครับ ตอนหลังเนี่ยถือว่าจ่าตุ่มเนี่ยเป็นช่าง เรียกว่ามือหนึ่งเลย ช่างแขกที่ดังๆที่อุทัยธานีเวลานี้ที่ทำมีดส่งออกไปต่างประเทศเลยราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยอันนั้น เมื่อก่อนทำอยู่กับจ่าตุ่มนะครับถือว่าเป็นศิษย์ผู้น้องจ่าตุ่มนะครับ ช่างแขกนะครับช่างแขกก็สนิทกันดีครับช่างมีดผมก็ไปอุดหนุนมาเยอะนะครับ มีดช่างแขกก็ผม สะสมเข้าไว้เยอะเหมือนกันของจ่าตุ่มนี่ก็มีหลายรุ่นมีหลายรุ่นนะครับ นะฮะมีหลายรุ่น จ่าตุ่มเสียดายครับเสียชีวิตไปนะครับผมไปเจอที่โอ้ยจ่าตุ่มนี่ถ้าสั่งมีดจ่าตุ่มเนี่ย เขาพิถีพิถันครับต้องมีวัดมือด้วยนะ ต้องมีวัดมือด้วยเดี๋ยวต้องวัดมือหน่อยนะครับมาเนี่ยแล้วก็พูดใจเย็นนะครับมาเนี่ย สูบกัญชาไปด้วย <laughs> สมัยก่อนกัญชาผิดกฎหมายนะครับไอ้จ่าตุ่มมึงน่าจะอยู่ถึง เขาให้กัญชาสูบได้ไม่ผิดกฎหมายนะจ่าตุ่มสบายเลยเมื่อก่อนต้องแอบสูบนะครับและอารมณ์เย็นอารมณ์ศิลปินนะครับ มา จ่าตุ่มทำใจเย็นครับ แม่งสั่งปีนี้ได้ปีหน้ามีดจ่าตุ่มนะครับ อารมณ์ศิลปินไว้ผมยาวเขาลาออกจากตำรวจครับ ลาออกจากตำรวจนะ มีดจ่าตุ่มเนี่ยไม่ใช่ว่าสั่งปีนี้ได้ปีหน้านะ บางทีสั่งลูก15แล้วลูกบวชยังไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ไปถึงเนี่ยคือจ่าตุ่มเนี่ยจะเป็นคนสนิทครับ เป็นคนที่สนิทคนโน้นสนิทคนนี้รู้จักคนนะครับ เขาจะพร้อมไว้ผมยาวจ่าตุ่มนะครับ แล้วก็ คือถ้าใครจองเนี่ย จ่าตุ่มก็ จะมีสมุดเล่มหนึ่งแล้วก็เขียนเข้าไว้สั่งเข้าไว้ว่าเป็นมีดแบบไหนอะไรอย่างไงเขียนรายละเอียดหมดนะครับโอ้ยกว่าจะคุยกับจ่าตุ่มเนี่ยเป็นชั่วโมง อารมณ์ดีนะครับถ้าเราสนิทไปเนี่ยจ่าตุ่มก็ขออนุญาตไปดึงบ้องกัญชาด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้ลูกอายุ15กว่าจะได้เนี่ยลูกอายุ20อะใช้เวลา5ปีเนี่ยไปทำแบบพอไปจ่าตุ่มทำไมมีดยังไม่ได้โอ้ยผมยังหางาช้างไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องรอใจเย็นหน่อยถึงจะได้งาอย่างนั้นนะครับเขากวางเนี่ย เขากวางเนี่ยมันจะต้องมีเม็ดมะระใหญ่ๆนะครับท่านใจเย็นนะครับถ้ารีบร้อนมันก็จะไม่มีเม็ดมะระ <laughs> เขามีศิลปะครับมีศิลปะครับดูดไปเรื่อยนะครับมา ถ้าต้มไก่เนี่ยถ้าต้มยำไก่เนี่ยมันต้อง ยอดใบกัญชาอ่อนๆใส่เนี่ยโอ้ย ผมไม่กล้ากินต้มยำบ้านจ่าตุ่มครับกินข้าวนี่ไม่กล้าไปกินนะครับคือถ้าเป็นตำรวจเนี่ยใครไปสูบกัญชาแล้วเนี่ย แล้วเขาไปตรวจปัสสาวะเจอโดนไล่ออกเลยนะ สมัยก่อนน่ะไม่ต้องสูบแล้วครับ เอาแค่ว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย ในหม้อต้มเนี่ยเขาจะเอากัญชาเนี่ยม้วนแล้วก็ใส่ไปในหม้อต้ม เราไม่รู้เรื่องเราไปกิน กินเข้าไปแล้วรู้สึกคอแห้งเนี่ยโอ้โหเขาใส่กัญชาแน่เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดโดนร้องเรียนมาปัสสาวะไปตรวจเจอกัญชาโดนไล่ออกไปเลยนะครับโดนไล่ออกเลยนะฮะ โอ้จ่าตุ่ม และจ่าตุ่มเนี่ยเขา ศิลปะจ่าตุ่มเนี่ยนะครับ คือคนอื่นเนี่ยถ้าสูบกัญชาเนี่ยเขาจะดึง เลยจ่าตุ่มเนี่ยโอ้ยเลี้ยงกว่าจะคอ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 โอ้ยเลี้ยงนานครับมาเนี่ยนะแย่ไฟแดงอยู่นั่นนะฮะ เลี้ยงนานนะมาเนี่ย ถ้าไอ้พวกใจร้อนนี่ดึงบวกเดียวเลยครับ เข้าไปเนี่ยไฟแดงตรงด้านบ้องเนี่ย หายวับไปนะดังคอกอาจารย์ตุ่มนี่เลี้ยงนาน อยู่อย่างนั้นนะฮะ ก็ดวงวิญญาณสู่สวงสวรรค์นะครับจ่าตุ่มนะฮะ จ่าตุ่มถ้าใครรู้จักจ่าตุ่มก็จะรู้ครับ ใจเย็น ผมไปจ่าตุ่ม มีด ผมได้ยังจ่าตุ่มจะอายุมากกว่าผม2 ปีโอ้ยเจ้านายครับต้องใจเย็นครับของเจ้านายนี่ผมต้องทำพิเศษเลยขนตามงตาแมวเนี่ยจะไม่มีเลยครับผมจะสั่งเหล็กB4มาจากประเทศเยอรมันนะครับ เจ้านายจะประทับใจผมไปตลอดชีวิตบอกเฉพาะกูรอมึงเนี่ยให้ตุ่มเอ้ย2 ปีแล้ว2 <laughs> ปีแล้ว แล้วไม่ใช่ว่าราคาถูกนะครับ 5,000 มั่ง10,000มั่งนะครับ แต่ต้องรอนานนะครับเนี่ยผมมีที่หัวนอนผมเนี่ยของจ่าตุ่มเนี่ย ผมจะเก็บไว้ที่กรุงเทพอันหนึ่งนะครับแล้วก็ที่นี่เล่มหนึ่งนะครับแต่เขาทำซองหนังอะ ซองหนังจ่าตุ่มเนี่ยจะตอกลายทำละคือถ้าดูซองปุ๊บต้องรู้แล้วไอ้คนทำเนี่ยติดกัญชา นะครับคือคนที่ติดกัญชาเนี่ยเขาจะละเมียดละไมมีศิลปินอะไรอย่างเงี้ยนะครับมา ไอ้นี้ผมเอามาพูดได้มาก่อนผมไม่กล้าพูดเลยนะว่าจ่าตุ่มเนี่ยสายเขียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ผิดกฎหมายแล้วไงเดี๋ยวลูกหลานจ่าตุ่มจะมาด่าผมนะครับ ใช่จ่าตุ่มมีดเทวดา ใจเย็นครับคือไม่รีบเอาเงินคนครับจ่าตุ่มนะครับมา และเราเนี่ยผมมาทำจน ผมเป็นนายตำรวจผู้ใหญ่แล้วนะ ยศพันเอกหรืออะไรพันตำรวจเอกแล้วจะไปแซง10ตำรวจตรีก็ไม่ได้นะครับ โอ้เจ้านายครับเดี๋ยวมันจะเสียระบบครับต้องใจเย็นนะครับต้องว่าไปตามคิวนะผมไปเปิดดูโอ้โหกูเกือบหน้าท้ายเลยนะครับ รอเป็นปีนะครับ รอเป็นปี จ่าตุ่มน่ารักครับเป็นคนไม่ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครนะครับและแกก็ไม่ร่ำไม่รวยอะไรครับมาเนี่ย นะฮะ เสียงแบบนี้จริงๆใช่ไหมฮะใช่จ่าตุ่ม เสียงคือพูด ฟังเขาไปทีก็นั่งคุยจ่าตุ่มอะ 2-3 ชั่วโมงขับรถปิกอัพไปฮะ มาเนี่ย แล้วเวลาเข้าป่าเนี่ยไปกับจ่าตุ่มนะจ่าตุ่มจะเป็นคนทำกับข้าว เป็นคนไปหาฟืนนะครับ พอเราไปตั้งแคมป์เราเดินไปเหนื่อยๆเนี่ย พวกสูบกัญชาเนี่ยเขาเดินไม่ค่อยร้อนนะครับ เดินอารมณ์ดีพอไปถึงเนี่ยเขาก็จะไปหาฟืนจ่าตุ่มจะไปตัดฟืนให้เอาดึงฟืนมาให้แล้วจะเป็นคนทำกับข้าวแต่เผลอไม่ได้เผลอพระแอบใส่กัญชาทุกชนิดแหละครับ ไม่ว่าจะผัดเผ็ดเก้ง จะต้มยำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะตุ่มใส่กัญชาทั้งนั้นแหละครับมาเนี่ย